สวัสดีครับร้านทีทามโมบายถนนสายหนึ่งอยุธยานะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนจอ Samsung j700 นะครับ j7 2015 ในเบื้องต้นนะครับลูกค้าแจ้งเปลี่ยนจอเทียมนะครับ อันนี้คือจอเทียมนะครับ วิธีการเปลี่ยนของรุ่นนี้นะครับเราต้องแกะจากฝาหลังก่อนนะครับ ถอดน็อตนะครับ พอถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับให้เราหยอดน้ำยาบริเวณรอบๆนี้นะครับ บริเวณรอบๆนี้จะมีกาวอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราแงะจากขอบด้านนี้นะครับด้านปุ่ม power นะครับ ใช้เล็บนะครับ ระวังไปโดนจอนะครับแงะจากพลาสติกมันนะครับ นี่นะฮะ แงะนะครับ แงะออกจากด้านหัวนะครับรุ่นนี้ต้องแงะจากด้านหัวนะครับใช้เล็บนะครับ นี่นะฮะแงะมันจะดังแกบๆขึ้นมาจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ให้เราแงะเงี้ยงตรงนี้ออกนะครับ แกบ แล้วก็แงะเลื่อนมาทางด้านหัวนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ โอเคครับแล้วก็ยกขึ้นมาลักษณะนี้นะครับพองัดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับคือการแกะฝาหลังของมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราแกะบอร์ดออกเลยครับ มีน็อต1ตัวนะฮะ มีแพรด้านล่าง1อันนะครับ ค่อยๆแงะขึ้นมานะครับมันก็จะหลุดออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ แผ่นมันจะมียางลูกยางนะครับลองเซ็นเซอร์ให้แกะออกนะครับระวังจะหลุดหาย วิธีการแกะจอของรุ่นนี้นะครับ เราต้องใช้น้ำยาเบนซินขาวนะครับเป็นตัวช่วย หยอดไปนะครับหยอดบริเวณขอบมันนะครับ หยอดเลยนะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีแพรวิ่งไปด้านหน้าจอนะครับเป็นแพร ปุ่มกลับนะครับแล้วก็แพรปุ่มโฮมเป็นแพรเมนูนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ เวลาแกะให้ระวังนะครับ หยอดน้ำยาให้น้ำยามันทำละลายก่อนนะครับแล้วค่อยๆงัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ งัดขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเห็นไหมน้ำยาจะเข้าไปกัดนะครับเราก็ค่อย น้ำยาค่อยๆหยอดลงไปครับ พอน้ำยาซึมไปแล้วนะครับให้เราใช้แผ่นฟิล์มค่อยๆเลาะจากด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีกาวอีกนะครับ ด้านหลังจอของมันเนี่ยจะมีกาวอีกนะครับ นี่นะครับ เราใส่แผ่นไพ่เข้าไปหยอดน้ำยาได้เลยครับค่อยๆแซะนะครับ ใจเย็นๆ นะครับมันจะอ้ามาลักษณะนี้นะครับ ให้เราดูแพรบริเวณนี้นะครับอย่าให้มันหลุดติดตามมานะครับ นี่คือเคสของการแกะจอไปใช้งานได้ด้วยนะครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับก็จะหลุดออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ บริเวณนี้มันจะมีกาวอยู่นะครับตัวนี้จอมันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็คือ แผ่นทองแดงข้างหลังจะอยู่นะครับแล้วก็ แผ่นตรงนี้จะมีปุ่มโฮมอยู่2ด้านนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือตรงนี้นะครับ เท่านั้นเองครับหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนจอใหม่ได้เลยนะครับผม ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้มีเศษฝุ่นหรืออะไรหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ในตัวนี้ก็สะอาดแล้วนะครับแล้วก็ วิธีการเปลี่ยนนะครับให้เราใส่บอร์ดกลับคืนไปก่อนนะครับ ประกอบทางด้านตูดนะครับ กดลงไปครับจะเป็นล็อกมันอยู่นะครับ ระวังนิ้วไปโดนเลนส์กล้องนะครับ ขันน็อตได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คือเราขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ พิจารณาหน้างานนะครับ ว่ามีเศษฝุ่นหลงเหลือไหมขอบสนิทไหมนะครับ ถ้าให้สังเกตนะครับวันนี้คือจอใหม่นะครับ วิธีการประกอบกับจอใหม่นะครับเราจะต้องสอดแผ่นนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่าลืมใส่ปุ่มโฮมนะครับ ทุกครั้ง ไม่งั้นงานเข้าเลยนะครับ วิธีการใส่ปุ่มโฮมก็คือตัวอักษรนะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ สมมติว่า SM ให้เป็นตัวขนานกับพื้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่อยู่นะครับ ให้เราแกะแผ่นตรงนี้ออกมานะครับ ยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เทปสองหน้าแปะครับ เอากาวเทปใสนะครับ เทปใสแปะไว้นะครับ แปะปุ่มโฮมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นจองานดีๆหน่อยนะครับ มันจะมีกาวมาให้นะครับ แกะแผ่นกาวแผ่นนี้นะครับ นี่นะครับ แปะเข้าไปนะครับ วิธีการนะครับ สังเกตนะครับ เราสอดสีเข้าไปนะครับ ลอกแผ่นตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีกาวเหมือนกันครับตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งประกอบนะครับ เพราะว่า กาวข้างหลังดูดจริงครับ แต่ว่าขอบตรงนี้ยังไม่ดูดนะครับ เราต้องใช้กาวช่วยนะครับ ใส่แค่บริเวณด้านบนกับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันมีเศษกาวหลงเหลืออยู่หน่อยนึงครับ ใส่ด้านล่างนะครับ ด้านบนนะครับ วิธีนะครับดูนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้พลาดไม่ได้นะครับ ต้องใส่ให้ตรงเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เล็งที่ รูหูฟังนะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการเปลี่ยนจอเสร็จแล้วนะครับ มันจะแน่นสนิทนะครับ เพราะว่ามันมีกาวด้านหลังอยู่นะครับ ประกอบนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบสนิทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรัดยางไว้อีกหน่อยหนึ่งทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อความเรียบร้อยแน่น ในอนาคต จะไม่มีการขอบเด้งหรือว่าหลุดออกมาบริเวณขอบนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วครับ จะเก็บแผ่นตรงนี้ออก เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเปลี่ยนจอเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดขอบกาวนะครับ แล้วก็ ลอกแผ่นบริเวณนี้ออกนะครับ ผลงานที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เทสีให้ดูนะครับว่า งานออกมาสีเป็นยังไงนะครับ เห็นสีขาวไหมครับ ขาวสะอาดนะครับ ขาวสดนะครับ ทัชสกรีนลื่นทุกจุดนะครับ สีแดงนะครับ ไม่มีดวงไม่มีด่างนะครับ โอเคนะครับ ผมเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การเปลี่ยนหน้าจอ Samsung J7 2015 นะครับ สนใจเปลี่ยนจอรุ่นนี้ inbox ได้มาทาง inbox Fanpage นะครับ หรือไม่โทร 0890909093 นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับผม